ปภ.เตือน 40 จังหวัด เหนืออีสานกลางระวังสภาพอากาศแปรปรวน ฝนถล่ม ลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ตั้งแต่วันนี้ถึง 16 มกราคม 67 ครับ จากที่กองอำนวยการปภ.กลางได้ติดตามสภาพอากาศในช่วงระยะนี้ ล่าสุดทางกรมอุตุได้ออกประกาศเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ 6 แล้ว ซึ่งจะมีผลกระทบถึงวันที่ 16 มกราคม 67 นะครับ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าในช่วงแรกบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคกลาง จากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย พื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์มีดังนี้ครับ เริ่มที่ภาคเหนืออันนี้ต้องเฝ้าระวังทั่วทั้งภาคทุกจังหวัดเลยครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 10 จังหวัดได้แก่ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา ภาคกลางมี 13 จังหวัดครับ มีกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร และสมุทรปราการ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามสภาพอากาศ และก็แนวโน้มสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งทางปภ.ก็ได้มีการประสานงานกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ทราบล่วงหน้าแล้ว พร้อมกับมีการจัดเตรียมเครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัย และทีมปฏิบัติการเข้าประจำพื้นที่เสี่ยง พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทันที และก็ขอให้พี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคงแข็งแรง ส่วนพี่น้องเกษตรกรให้จัดทำพื้นที่ค้ำยันต้นไม้ หรือที่กำบังเพื่อป้องกันพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายไว้ด้วยนะครับ